ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์เรื่องระบบหมุนเวียนเลือดและระบบน้ำเหลือง อี พี ที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนั้นจะมีการลำเลียงสารไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของร่างกาย บางชนิดนั้นลำเลียงสารโดยการแพร่ระหว่างเซลล์กับสิ่งแวดล้อมได้โดยตรง ในขณะที่บางชนิดนั้นลำเลียงสารโดยใช้ระบบหมุนเวียนเลือด การลำเลียงสารในร่างกายของสัตว์ สัตว์ที่มีโครงสร้างของร่างกายไม่ซับซ้อน เช่น ฟองน้ำ ไฮดรา พลานาเรีย จะมีการลำเลียงสาร เช่น สารอาหาร แก๊ส และของเสีย โดยใช้การแพร่ระหว่างเซลล์กับสิ่งแวดล้อมได้โดยตรง เนื่องจากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีเซลล์บริเวณผิวสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมโดยตรง การลำเลียงสารจึงเป็นการลำเลียงผ่านเซลล์ได้โดยตรงก็เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ในขณะที่สัตว์ที่มีโครงสร้างของร่างกายซับซ้อนและมีขนาดใหญ่ เซลล์ที่อยู่ภายในร่างกายไม่ได้สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมโดยตรง จึงจำเป็นต้องมีการลำเลียงสารโดยใช้ระบบหมุนเวียนเลือด ซึ่งมีส่วนประกอบประกอบไปด้วยหัวใจ หลอดเลือด และเลือด สัตว์นั้นมีระบบหมุนเวียนเลือดแบ่งได้เป็นสองแบบ แบบที่หนึ่ง ระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิด Open Circulatory System เป็นระบบที่เลือดไม่ได้ไหลเวียนอยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลา พบในสัตว์บางกลุ่ม เช่น หอย แมลง กุ้ง สอง ระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิด Closed Circulatory System เป็นระบบที่เลือดมีการไหลเวียนในหลอดเลือดตลอดเวลา พบในสัตว์บางกลุ่ม เช่น ไส้เดือนดิน และสัตว์มีกระดูกสันหลัง เป็นต้น แมลงมีหลอดเลือดใหญ่อยู่ทางด้านหลังของลำตัว หลอดเลือดบางส่วนขยายขนาดขึ้น เรียกว่าหัวใจ ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปตามหลอดเลือด บางช่วงเลือดจะออกจากหลอดเลือดแทรกไประหว่างช่องว่างระหว่างเนื้อเยื่อ ดังนั้นเลือดจึงสัมผัสกับเนื้อเยื่อและมีการแลกเปลี่ยนสารโดยตรง ระบบหมุนเวียนเลือดของแมลงจึงเป็นระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิด ไส้เดือนดิน มีหลอดเลือดยาวตลอดลำตัวทั้งด้านบน และด้านล่าง โดยหลอดเลือดบริเวณส่วนหัว มีลักษณะเป็นห่วงหลอดเลือด รอบบริเวณหลอดอาหาร ติดต่อระหว่างหลอดเลือดด้านบนและด้านล่าง ทำหน้าที่สูบฉีดเลือด เรียกห่วงหลอดนี้ว่าหัวใจเทียม เลือดของไส้เดือนดินมีการไหลเวียนในหลอดเลือดตลอดเวลา จึงจัดเป็นระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิด การลำเลียงสารในร่างกายของมนุษย์ ระบบหมุนเวียนเลือดของมนุษย์นั้นประกอบไปด้วย หัวใจ ที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือด แล้วลำเลียงผ่านหลอดเลือด โดยเลือดจะทำหน้าที่ลำเลียงสารต่างๆ เช่น สารอาหาร แก๊ส ของเสีย และสารอื่นๆ โดยเป็นการลำเลียงไปยังปอด และส่วนต่างๆ ทั่วร่างกาย ทีนี้เราจะมารู้จักกับองค์ประกอบต่างๆ ของระบบหมุนเวียนเลือดในมนุษย์ เริ่มต้นที่ หัวใจ หัวใจเป็นอวัยวะที่พัฒนามาจากหลอดเลือด มีเนื้อเยื่อหนา เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจ หรือ cardiac muscle ภายในหัวใจนั้นแบ่งออกเป็น สี่ ห้อง ประกอบไปด้วย ห้องบน สอง ห้อง และห้องล่างอีก สอง ห้อง หัวใจจะอยู่ภายในถุงเยื่อหุ้มหัวใจ หรือ pericardium หัวใจมีตำแหน่งอยู่ระหว่างปอดทั้งสองข้าง โดยจะค่อนไปทางซ้ายเล็กน้อย นอกจากนี้ภายในถุงเยื่อหุ้มหัวใจจะมีของเหลว ที่สร้างจากเยื่อหุ้มหัวใจ ทำหน้าที่ในการหล่อลื่น และป้องกันการเสียดสีระหว่างหัวใจกับปอด